เอานะ <coughs> นั่งประจำที่ลูกหลาน อยู่ในความสงบ เมื่อในฝนตก เกือบเป็นอาทิตย์ <coughs> ลูกหลานได้ เมื่อคืนนี่ก็ ประชุม วันพระ วันพระเดือน 7 เดือน 7ดับ แรม14ค่ำเดือน 7อีกเดือนครึ่งเข้าพรรษานะลูกหลานนะ <coughs> อีกเดือนครึ่ง เป็นวันเข้าพรรษา แต่เมื่อนี้เป็นวันขึ้นค่ำหนึ่งเนี่ยมันนะ ค่ำคืนค่ำหนึ่งเดือน 8ตามปกติเดือน 8จะเป็นวันเดือนเข้าพรรษาแต่เดือนนี้มัน8 2หน ก็เลยจะเข้า8หลัง8แรกจะบอกเข้าพรรษา8หลังจะเข้าพรรษา เดือน 8เพ่น อีกเดือนครึ่งจากนี้ไป แล้วก็เมื่อนี้เป็นวันอุโบสถนะพระ ลูกหลานทุกองค์บอกกล่าวกัน ตอนเที่ยงโลกอุโบสถเพราะเมื่อวาน <coughs> เป็นวันพระ แต่เดือนดับ แต่บ่ดับสนิทวันออกไป <laughs> ดับมันยังริมรีอยู่วันออกไป แต่เมื่อนี้ดับคักวันออกไป ตามจันทรคติที่เพิ่นคำนวณ วันคืนเดือนปี วัดบวรเพิ่นก็เลยเมื่อนี้เป็นวันดับสนิท เป็นวัน แรม14ค่ำ เพิ่นยังไงผมพากันลงอุโบสถเมื่อนี้ เพราะนั้นบอกกล่าวกันพระ ทุกองค์นะ รวมกันลงอุโบสถ เที่ยง <coughs> แล้วก็ ช่วงในฝนตกตลอดลูกหลาน กับผู้ใดเดินไปใส่ก็ระมัดระวังนะ รองเท้าควรจะใช้รองเท้าและดาวเทียมนะ แล้วก็เหยียบ ถ้าว่าเป็นคู่บาก็เหยียบถนนก็เหยียบตรงกลางอย่าไปเหยียบทั้งข้างโดยมากพระใหม่ เขามาหลวงพ่อต้องแนะนำจะไปหายางทั้งข้างขยางทั้งข้างน้ำมือได้ง่ายๆขยางตรงกลางน่ะที่เฮ็ดให้คนยาง หน้าฝนน่ะ ถ้าฝนตกมันขี่ตะไคร่จับขึ้นมาเลยอย่าไปหายางเลาะข้างขาหักแขนหักได้ง่ายๆเนอะหัวนอกพื้นได้ลูกหลานได้ ต้องนั่งยางตรงกลาง แต่หลวงพ่อเคยหูจักได้ถามนะ บอกพระหกล้มครับหลวงพ่อหกล้มด้วยเหตุอันใดวะ เดินไปคุยกันใช่ไหม เคียงคู่กันก็เหมือนกับงัวคู่ใช่ไหม นั่นแหละ เทวดาเขาจะปัดแข้งปัดขาเอา มันเดินไปทำไมไม่เดินภาวนา เดินให้เดินตรงกลางนี่ต่างองค์ต่างไปภาวนาไปสิวะ ทำไมไปหาเดินคุยกันทำไมไม่ใช่โอกาสที่จะคุยกันจุดนั้น เดินด้วยความสงบกับกุฏิของตนเอง หลวงพ่อว่าจังสันให้ลูกหลานนะ เพราะนั้นพระทุกองค์นะเดินให้เดินตรงกลาง คล้ายๆกับว่ามันทำให้เป็นตุ่มๆขึ้นมาเป็นหินโผล่ขึ้นมาสำหรับบ่ให้มันเมินพูดง่ายๆ แต่บางคนก็ยังโง่อยู่เด้เอ๊ะ เป็นอย่างยังเห็ด ถ้าหินให้มันโผล่ไว้ตรงกลางให้อย่างครับนี่เพิ่นว่าได้ขนาดผู้ว่าได้ ผู้ว่าเมืองหนองคายวันนั้นไปเพิ่นมาหลวงพ่อภาพ ไปในวัด หลวงพ่อโอ้ สำหรับ ให้พระ เน้นศรัทธาญาติโยมผู้นั้นนะยางในพรรษา เพราะว่า อากาศ แดดมันบ่ส่อง แดดบ่ส่องถึงพื้น เวลาฝนตกเนี่ย มันจะขี่ตะไคร่มันเต็มไปหมดน่ะนะ ยางไปมันเมิน มันเลื่อน เพราะนั้นจึงมีตุ่มขึ้นมาแบบตุ่มเนี่ยถ้าตุ่มตัวนี้นะ รับรองรับประกันได้เลยเป็นเสียแต่ใส่รองเท้าแบบพื้นแข็งๆนั่นมันบ่เกาะ ต้องใช้ รองเท้าตราดาวเทียมนะ พื้นยางนะเหยียบตรงกลางเลย มันสีบ่เมิน ปลอดภัย สำหรับพระ ขั้นพยางทางข้างๆนี่บางทีเปิ้นเลิ่นหัวนกพื้นเลย <laughs> บาดก็ไปทางหนึ่งกาน้ำไปทางหนึ่ง <laughs> ตัวเองก็หงายท้อง มีมันแล้วหลายครั้งแล้ว พวกเฮาคือกันนะ ศรัทธาญาติโยมผู้เฒ่าผู้แก่โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงวัยอย่าไปหายางตะเลิดตลาด ขั้นว่าเฮา บ่ ปูปูนซีเมนต์หรือบ่ปูอิฐมันก็ยางลำบาก มีแต่ขี้ฝุ่น ขั้นว่าเทปูนซีเมนต์หรือมันก็เป็นพิษเป็นภัยเป็นอันตราย สำหรับผู้คนผู้ใส่งาน จักสิเฮ็ดจังใดดีคนลงไป แต่ว่าคิดว่า เทปูนซีเมนต์ปู อิฐเนี่ยที่ว่าดีกว่าจึงได้ลงเฮ็ด พอเฮ็ดไปแล้วก็วิตกกังวลอยู่คือเก่านั่นแหละเพราะนั้นพวกเฮาทุกผู้ทุกคนเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้สูงวัยผู้เฒ่า ค่อยๆไป ถ้าว่าเป็นไปได้ก็ลูกหลานก็ ให้เกาะให้ไปยุ่งไป อย่าไป กดลูดการลาดอย่าไป บ่คิดบ่อ่านบ่ได้เด้ ขันว่ามันหล่มลงไปละขาหักแขนหักขาหักนะตายแล้วไปเป็นภาระของลูกของหลาน ตายก็พอตายวันนี้เฮ็ดจังได เนี่ยบางที่แขนหักอีตั้งหัก แขนหักแขนผู้เฒ่าหักแต่ต่อยากเลยขาหักก็ต่อยากอีก เพราะกระดูกมันบางแล้ว เพราะนั้นให้ระมัดระวังในช่วงที่ฝนตกบ่ว่าไผละหลวงพ่อก็ระมัดระวังคือกันนะ พูดทั้งนี้ทั้งนั้นบอกกล่าวแต่ผู้อื่นเตือนแต่ผู้อื่น มันอาจจะออกกวางท้องอาจจะออกทางพญากับโมโหแล้วว่าเอาไป พญาอาจจะหงายท้อง อาจจะขาหักแขนหักก็ได้ หลวงพ่อนะเพราะนั้นหลวงพ่อก็ระมัดระวังคือกันนะลูกหลานนะอันนี้มองก้าวก็ให้เตือนกันเพราะช่วงนี้เป็นช่วง ฝนตกลิ่นมันจะอยู่ไปหลายมือเติบอยู่ได้ เขาบอกว่ามันจะถึงวันที่15พอนะ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่10อีกสัก5 มื้อพอนะ พายุมันจึงจะผ่าน แต่ว่ามันดีบ่มันก็ดีสำหรับเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ทำรั้วทำสวน แต่มันบ่ดีบ่บ่ดีบ่ดีวะเนี่ยพอลูกหลานบ่ได้กรีดยาง ขาดได้แต่ละมือออกไป บ่ได้กรีดยางพอน้ำยาง <coughs> ฝนตกใส่ยาง ก็เลยบ่ได้กรีดพวกกรีดยางนะโอ้กัดแขวกัดข้างโยนออกไปโมโหให้ฝน <laughs> นี่แหละผู้แต่งฟ้าแต่งฝนจักจะเอาใจไผบาดเนี่ย ข้าในฝนตกดุร้าย ก็เป็นพ่อที่พ่อใจของชาวนาเศร้าสวน ก็พอเป็นที่พ่อใจพวกกรีดยางพวกข้าราชการไปทำการทำงานไปโรงเรียน ตั้งแต่หอดยังพอพละยังพอไปบิณฑบาตตอนเช้าฝนตกโอ้ยานมื่นกระทอกันทั้งโฮมทั้งบาท เผลอบาดลุดมือฝาบาดลุดมืออีกต่างหาก <laughs> เพราะอะไรพอฝนตกยากห่มหมดไป คันบ่ตกก็ดีว่าไง นั่นแหละ พญาแถนผู้แต่งฟ้าแต่งฝนจักจะเฮ็ดจังใดดีพอลงไป มันก็เลยเข้าทำนองที่ว่าหลวงปู่สิงห์ทองเล่านิทานนะ เล่านิทานให้ สมัยเน้นอินเป็นเน้นน้อยไป หลวงพ่อเนี่ยชอบนิทานเด้เพราะนั้นหลวงพ่อจึง ขึ้นมากกันได้เล่านิทานเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ลูกให้หลานฟังมันจำง่ายพอในนิทานเนี่ย เป็นคติธรรมอีกส่วนหนึ่ง อันนี้คือกัน หลวงปู่สิงห์ทองว่า เป็นนิทานนะครับเป็นคติธรรมอีกแนวหนึ่ง คือสอนคนบ่ให้จมหน้าจมหลัง บ่ให้จมฟุ่ยฟุ่ยไฟไฟบ่ให้จมให้ลูกให้หลาน คนจมเนี่ยเบิ่งเบิ่งบ่เป็นที่พอใจเลยบางที่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายบางคน เครียดให้ลูกให้หลานจมไปนั่งเฝ้าขี้ไฟแล้วก็เคลียขี้เถ้า ให้มึงตาย หน่อมแดงให้มึงตายเมื่อเขาแพงคาให้มึงตายเมื่อหาลงเมือง ให้มึงดับหมดจิบหายก็ด่าจึงสันแล้ววันไปพอลูกหลานเฮ็ดบ่ถึกใจเจ้าของวันไป จมพุ่มพุ่มพำพำอยู่ผู้เดียววันไปโมโหเด้จักเฮ็ดจังไหนวันไป นี่แหละหลวงปู่สิงห์ทองกันวันนี้แหละ คันฝนตกหลายกะจมคันฝนบ่ตกกะจม คันแห้งแล้งกะจม คันแดดหลายกะจม คันบ่แดดบ่มีแดดจะได้กะจม คันบ่มีแดดหยังมันยังบดกระดอกกระเดดหาจิตากของกระตากผ้าก็บ่แห้ง ตากหมักพริกหมักเขือก็บ่ได้ มันบ่มีแดดเนี่ยมันไผเป็นผู้แต่งฟ้าแต่งฝนแต่งแดดเฮ้อโหว่า หายให้พญาแถนอีกคนออกไป พญาแถนอยู่ตั้งฟ้าเนี่ย เพิ่นก็เบิ่งโยนออกไป เฮ็ดจังนึงปัดผิดใจผู้นึงเฮ็ดจังนึงกับผิดใจผู้นึงคนออกไป จังคู่มือนี่แล้วนะ จะให้มันถึกใจทุกคนเป็นไปว่าไดนะลูกหลานได้ <coughs> มันจะให้ถึกใจทุกคนตาย มันเป็นมาแล้วตั้งแต่สร้างโลกคนนะ พญาแถนเนี่ยปวดหัวกับมนุษย์ตัวนั้นไป ปวดหัวกับมนุษย์มาหน้า อยากได้ยังใจเจ้าของคนนั้นไปกลุ่มหนึ่งก็จะได้กลุ่มหนึ่ง กลุ่มเศร้าหน้าก็จะให้ฝนตก เป็นสม่ำเสมอแต่บ่ให้มันตกหลายวันไป การตกถ่วมมันก็บ่ได้เสียหาย พวกเศร้าสวนเนี่ยก็โอ้ยอย่าไปหาตกเลยการตกยามมาเว้นก็ยังไข่อยู่ ตกยามมาคืนยามมือเศร้านะ การตกหลายๆเข้าไปขาดรายได้อีกว่า พวกนึงบอกโอ้ยฝนตกอย่าไปหาตกเถอะเหตุการณ์เหตุงาน ก่อสร้างนะตายฝนตกอยู่มือโคเว่นพนักงานเนี่ย จ่ายเงินบ่ไหวละ ทำการทำงานบ่ได้ทำงานเนี่ย ง่ายไล่ใดก็บ่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียคู่มือ ทำงานก็บ่ได้เพราะฝนตก โอ้ยฝนมันไผเป็นผู้แต่งฝนนะ เขาไม่เห็นตัวมากมันได้สิค้อนนำมันเพิ่นว่า เครียดให้หอดพญาแถนมันเอาไป พญาแถนเพิ่นมีหูทิพย์เดียวมันเอาไปหูทิพย์ตาทิพย์มันเอาไปเพิ่นเบิ่งเบิ่ง สิเฮ็ดจังได๋มนุษย์นี่ เฮ็ดจังไดมันก็บ่ดี เอาเถอะนะ กูเนี่ย ล่างโคตรล่างแซมซะมนุษย์เนี่ยให้มันจบไปซะ แต่งตั้งขึ้นมาใหม่ อาจ จะตั้งชื่อว่าพันธุ์ใดก็บ่ฮู้จักละแต่มนุษย์พันธุ์นี้บ่ได้หรอก มันรบกวนกูเหลือเกินพญาแถนว่า เดี๋ยวกูจะแต่งฟ้าผ่าหัวมันตายหมดเธอเดียวนะ พญาแถนว่าลงไป พญาแถนจะแต่งฟ้ามา ผ่าหัวมนุษย์ตัวลงไป มาเนี่ยทั้งกบทั้งเขียดทั้งอึ่งอ่างอยู่แถวนั้นก็มีได้เพราะมันพวกหนึ่งอาศัยน้ำคือกันได้มันบอกพวกหอยพวกหนึ่งอาศัยน้ำคือกัน พวกป่ามันอาศัยน้ำ พญาแถนจมพญาแถนจมก็จมดังเติบนะวะ แต่ว่าเขียดให้มนุษย์ตัวลงไป แต่สัตว์อื่นมันก็บวาอย่างลงไปแต่มนุษย์มันปากดีปาก เปาะปากบางอีหลี กูจะแต่งฟ้าแต่งฝน ลงพาหัวมันมันตายหมดมันดับ หมดจิบหายจะตั้งให้ ตั้งเป็นแนวใหม่อีกมาบัดมนุษย์บ่เอาละ มันหลายเรื่องคนว่าพญาแถนว่า บ่แม่นหลวงปู่อินว่าพญาแถนว่า มาด้านในหอยอยู่ใกล้ๆนะโอ้ย อัญญาไปไหนไปอัญญาแปลว่าใหญ่เลยอัญญาเอาไปโอ้อัญญาพญาแถนว่าจะไหน อย่าไปหาหัวซ่าไอ้ปากมนุษย์นะเพิ่นว่า ฮะเป็นหยัง มันมีหยังมันก็จมหน้าจมหลังอย่างสั่นแหละ ขนาดมันอยู่ที่ดีธรรมดาเนี่ย ขนาดก้นเขาหน่อยมันก็ยังจูบเพิ่นว่าหอยว่าเอาไป ฮะ มันปานนั่นที่ปากมนุษย์เนี่ยมันจับจูบมันก้นหอยเพิ่นว่าแต่ โดยว่าจะได้หอยว่าโอ้ คันสั้นมันก็กูก็บ่ได้หัวซ่าหัวมันนอกมนุษย์นี่ว่าซั่นเนี่ย ขนาดก้นหอยมันก็ยังจูบว่าซั่นเนี่ย เอากระสันก็กูก็บก ขามันละปล่อยมันไปซะ มันอยากปอกบอกกับมันบอกให้มันอยากปากให้มันปากว่าแต่เนี่ย พญาแถนก็เลยให้อภัยวันออกไป โอ้ยคันโมเมนหอยขอไว้แต่ข้าวนั่นเนี่ยแปลว่ามนุษย์ในสูญพันธุ์ละพวกเฮาออกไปบ่ได้เกิดเป็นมนุษย์ละ มันพอมันหลายเรื่องเลย เป็นเรื่องได้ตัวเมืองได้ทะเลาะวิวาทกัน กลุ่มใหญ่กับกลุ่มใหญ่กลุ่มหน่อยกับกลุ่มหน่อย ขณะเป็นนักการเมืองก็เถียงกันย้อนว่า จนสภาที่แตกก่อนออกไป ขั้นมาอยู่วัดก็เกินเถียงกันในวัดอีก ไปอยู่เมื่อไรก็เถียงกันอยู่หันมนุษย์มานานมันหลายเรื่องจริงๆมันออกไป เป็นตาพญาแถนปวดหัวอิหลีมันออกไปเบิ่งเบิ่งแล้ว เป็นตาพญาแถนปวดหัวออกไปเป็นแต่ แตงฝ่าลงมา พาหัวมาเลยว่าเปี้ยงให้มันตายเมื่อทุกคนมันออกไป ขั้นบ่ได้รับ การเสนอแนะของหอยเนี่ยโอ้ยแปลว่าพวกเฮาเนี่ยเกลี้ยงเลยล่ะมนุษย์มันไป หอยเนี่ยเป็นยังไงวะเนี่ย หอยเนี่ยไม่เห็นเหมือนพวกเฮา พ่อแกงหอยขึ้นมาจูบหอยจูบก้นหอยหมด พอจูบหอยแต่จูบก้นก็จูบปากมันบ่นะ กินหอยเนี่ยรุ่นมากเลยหอยจูบหอยจูบมันออกไป จูบก้นหอยมันออกไป นี่แหละหอยก็เลยเอ้ยปากมนุษย์เนี่ยไปหาหัวซ่ามันอันย่าเอ้ยพญาแถนมัน แต่ขนาดก้นขน่อยมันยังจูบมนุษย์นะผมว่า เอ้ยก็เป็นอย่างสั้นก็ กูก็จักสิว่าจังไหนแหละขนาด ซัวซาปานนั้นขนาดก้นมึงก็ยังจูบเอาให้อภัยผมว่าจังได๋ ก็เลย ให้อภัยมาแต่ปางพุ่นวันออกไป นี่แหละให้พวกเฮาท่านทั้งหลายนะ จมหนาจมหลังจมเศร้าจมแรงบดีได้เป็นผู้เฒ่า แต่หลวงยงพอยังว่านั่น เป็นผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ย หูตึงไว้ก็ดีตาฝ้าฟางไว้ก็ดีวันออกไป เป็นอย่างยังเป็นอย่างสั่นหลวงพ่อนะ ขั้นหูดีผู้เฒ่าหูดีบ่ได้เด้ เด็กหน่อยบอกอยู่ใส่ใส่ใส่มันชูเว้ายังฮะเปิดว่า โมโหให้เขาวันออกไป มันมองให้กูนี่เรื่องกูเนี่ยเรื่องของกูเรื่องของกูมันหาว่าให้กูนะผมว่าเนี่ยผู้เฒ่าหูดีวันออกไป ขั้นผู้เฒ่าหูตึงเนี่ยเด็กน้อยบอกจะไหนไปในสันผู้เฒ่าไปในสันจังซี่ละ ผู้เฒ่าก็เซยวันออกผมบ่ได้ยินเด้ เซยวันออกไปเพราะ ผู้น้อย เด็กน้อยเขาว่าให้ พอผมบ่ได้ยินเด้ จนเขาว่าผู้เฒ่าเขาบอกให้เจ้าไปแห้งแล้วนะเฮ้ยเว้าหยังเกาะผลว่าอีก คันผู้เฒ่าตาดีขึ้น คันผู้เฒ่าตาดีเด็ก ไปเห็นเด็กน้อยเฮ็ดหยังกัน ว่าเขาเฮ็ดใส่เจ้าของหมดว่าไป เขาเบี้ยวปากใส่ก็ว่าเขาเบี้ยวปากใส่เจ้าของว่าไปเขาจมมุมมับมุมมับก็มันเมาหยังมาบอกให้กูบ่เหรอผลว่า พอตาดีได้แม่นบ่ล่ะคันผู้เฒ่าตาฝ้าฟางได้เลย บ่เห็นนี่บ่ค่อยเห็นนี่ ก็แล้วแล้วแล้วไปว่าลงไปนะ เพราะนั้นคนโบราณเขาจึงบอกว่า เป็นผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ย <laughs> หูตึงไว้ก็ดีว่าลงไป ตาฝ้าฟางไปถูกลักษณะของคนแก่ว่าลงไป <laughs> กันคนแก่ตาดีบอกหูดีบอกโอ้ยเป็นเรื่องยุ่งเหยิงวุ่นวายเขาว่าจันเด้ พวกเขาเป็นผู้เฒ่านะหลวงพ่อเป็นผู้เฒ่าหลวงพ่อก็ฟังไว้คือกันนะ บางสิ่งบางอย่างหลวงพ่อว่าจันเพราะนั้นหลวงพ่อยัง พอฉันจังหันเสร็จเรียบร้อยกลับไปกุฏินั่งภาวนาเดินจงกรมพักผ่อน อ่านหนังสือ แบบอยู่ตามอิริยาบถ สบายสบาย บอกเขาบ่ยุ่งเหยิงวุ่นวาย ผมบ่อยากจมให้ไผผมบ่อยากเห็นไผมันลงไป อยู่เป็นอิสระอยู่ในความสงบนะ นี่แหละหลวงพ่อ เป็นลักษณะจังสันให้ลูกหลานนะ เพราะนั้นให้พวกเฮาคือกันผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลาย ที่หลวงพ่อบอกให้ฟังเนี่ยให้โอปนยิโกเบิ่งเจ้าของ อยู่กับลูกกับหลาน คันลูกหลาน โม่ ออกนอกลู่นอกทางไหนก็ต้องเว้าต้องกล่าวคือกันเด็ดขาดคือกัน ยศนะลูกหลานนะ สูมาเหตุแบบนี้บ่ได้นะกินเหล้าเมายาแบบนี้บ่ได้นะถ้ามันเกิดความเสียหายมันเสียหายกูนะ กูเป็นปู่เป็นย่านะเป็นพ่อเป็นแม่สูนะ สูจะมาทำลายแบบนี้บ่ได้นะ กูสร้างชื่อเสียงมาจนพอแห้งแล้ว สูจะมาทำลายได้จังได การที่ทำลายนี้นะ แบบลงโยมพอของหลวงพ่อนะ โยมพอของหลวงพ่อนี่เด็ดอีดีเดี๋ยววันออกไปลูกชายเดี๋ยวไอ้ 3-4 คนนี่หงอหมดแหละ พอเป็นนมขึ้นมาพอนี่บอกเลยนะเฮ้ย อย่าไปกินเหล้านะ อย่าไปออกนอกลู่นอกทางนะ อย่าไปผิด บ้านผิดเมืองเขานะอย่าไปกินเหล้านะ กินเหล้านี่แหละสำคัญพอกินเหล้าเขามามัน เมาแล้วมันขาดสติแหละไปหาเห็ดไปหาตีหัวผู้อื่น ไปหาทำความชั่วเสียหาย เสียหายนะ พอนี่นะ ยึดพระไตรสรณคมยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บ่กินเหล้า ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาสูจะกินเหล้านะ การผู้ใดกินเหล้านะลูกเข้านะลูกกูเนี่ยนะ การผู้ใดกินเหล้าอย่ามาเรียกกูว่าเป็นพอนะ ไปจะไปสายไปแล้วเลี้ยงใหญ่พอแห้งแล้ว เลี้ยงใหญ่แล้วหนีนะ คันว่ากินเหล้าทำตัวบ่ดี แปลว่าเข้ากันบ่ได้ไปเลยจะไปใส่เลี้ยงใหญ่แล้ว โอ้ลูกชายทุกคนเนี่ยหงอทุกคนนะทั้งที่ ดื้อได้พี่ชายของหลวงพ่อนะ ผู้หนึ่งเนี่ยดื้อวนออกไปแต่พอถือพอครูเท่านั้นแหละ อยู่ในความสงบและเงียบเลยมัน ครูแต่สมัยเป็นหนุ่มพอได้ อายุ14 15กำลังซีดเลียดกำลังคึกขนองกำลังติดหมู่ติดเพื่อนนะ โยมพอนี่ครูไปก่อนแล้ววันออกไป หลวงพ่อเองแต่ว่าพอพี่ชายไปเนี่ยพอพี่ชายใหญ่ พอแต่งงานขึ้นมาแล้ว ก็จะตำหนิพอกับว่าตำหนิเลยพี่ชายก็ พอนี่บอกถือไว้เฮ็ดถือไว้ ก็มันผมเป็นมีลูกชายผมก็จะคูลูกชายผมแบบพอเนี่ยแล้ว <laughs> ผมก็จะคูแบบลูกชายผม <coughs> ผมแบบพอเนี่ยแล้วท่าน พอเขาเลี้ยงมาแล้วมันก็ต้องอยู่ในกรอบ ขั้นว่าใหญ่ไปแล้ว เป็นขอบเป็นขั้วแล้วก็ชุดแท้แต่ก็อยู่ในกรอบ อยู่ในโอวาทของพออย่างนี้มันก็ต้องอยู่ในโอวาทของพอจะทำให้พอหนักใจได้จังใด แม่น พอว่อนถึกนะ ผมก็จะปฏิบัติธรรมตามพอนี่แหละว่าได้ทุก ปีไส้ <coughs> ปีไส้นะ แต่หลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่ออินเนี่ย ก็สอนลูกศิษย์ลูกหาให้กันนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะมาบวชที่วัดหลวงพ่อแล้วนะ พ่อสึกออกไปแล้วนะ พอสึกออกไปแล้วไปหากินเหล้าหัวล่าน้ำนะ บ่แม่นลูกศิษย์หลวงพ่ออินนะบอกเลย เพราะเหตุใด หลวงพ่ออินเนี่ยบ่เอาผีบ้ามาเป็นลูกศิษย์วะบอกได้เลย พอกินเหล้าเข้าไป มันก็เป็นบาอะไรมันบอกละคนกินเหล้านะบ่จักสูงบ่จักต่ำบ่มักจักสัมมาคารวะ เผลอๆอยากว่ายังก็ผ่านไปเลยเซ่หน้าเซ่หลังอีก เพราะเหตุไรเพราะกินเหล้าคนกินเหล้าเหตุความชั่วได้ทุกอย่างเพราะกินเหล้าได้ จะฆ่าจะตีไผก็ได้จะฆ่าไผก็ได้จะตีไผก็ได้จะทำความชั่วอะไรยังก็ได้ จะขโมยไผก็ได้ เหตุผิดลูกผิดลูกผิดเมียไผก็ได้ขี่ตัวไผก็ได้เพราะมันกินเหล้ามันเมาขาดสตินะ เพราะนั้นหลวงพ่อนะท่านผู้ใดมาบวชในวัดหลวงพ่อนะ สึกออกไปไปหากินเหล้าบ่แม่นลูกศิษย์หลวงพ่ออินนะ ท่านผู้ใดที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่ออินเนี่ยอย่าไปกินเหล้านะลูกหลานนะ พูดนะ หลวงพ่อ <laughs> ได้รับมาจาก ปู่อีกนะ ปู่ของพวกท่านก็ถือว่าพวกท่านทั้งหลายหลวงพ่ออินเนี่ย ถือว่าหลวงพ่ออินเนี่ย กับ หลวงพ่อก็บอกว่าเนี่ยปู่ คือพ่อของหลวงพ่อเนี่ย สั่งเด็ดขาดอย่างนั้นให้ลูกหลานนะอันนี้เราก้าวให้ลูกหลานฟังนะ นี่แหละ ให้ลูกหลานไปคิดดูสิบัดนี้แมนบ่จริงบ่เราไป ขั้นเฮาที่อยู่ในโลกวัฏสงสารอยู่เนี่ยการเป็นอยู่เนี่ยมันก็ต้องสำรวมต้องระวัง สิ่งใดบ่ดีอย่าคิดอย่าทำอย่าพูดในสิ่งที่มันบ่ดีนั่น ขั้นมันคิดพูดทำในสิ่งบ่ดีกันอย่างนั้น อย่างพญาแถนพญาแถนก็ยังหนักใจเป็นบ่ละ จนสิล่างโคตรล่างแท้ของมนุษย์นะเพราะเหตุใดเพราะมันจม มันว่าให้ผู้ใหญ่ขัดเคืองใจได้ ทั้งที่ผู้ใหญ่อำนวยความสะดวกทุกอย่างยังไปจมไปว่าให้เพิ่นอีก เป็นอย่างไรผู้แต่งฟ้าแต่งฝนเหรอก็มัน กูเห็นมันหน้าเห็นตัวมันนะกูจะค้อนฟาดตีหัวมันนะตีหัวพญาแถนอีกต่างหากคนนะ พอนั้นพญาแถนบ่ให้โมโหก็บ่ได้ได้แม่นบ่ละ มนุษย์มันชักจะเกินไปแล้ววะ กูจะแต่งฟ้าลงไปผ่าหัวมันตายหมดเถอะนะล่างโคตรล่างแซ่มันซะวะ คันบ่ได้ยินเสียงหอย ขอไว้เนี่ยหวย มนุษย์เฮาเนี่ยเกลี้ยงหมด บ่ได้ มีมนุษย์อีกต่อไปแล้ว อันนี้ที่ท่านหลวงพ่อหลวงปู่สิงห์ทองนะบ่แม่นหลวงพ่ออินเว้าเด้ หลวงพ่ออินจำคำหลวงปู่สิงห์ทองมาเล่ามากล่าวให้ลูกหลานฟัง การบอกแต่เรื่องธรรมะธรรมะอะไรกับพวกเฮาก็เครียดเรียนบอกในท่านค่ายเครียดให้ลูกหลานได้ฟังนะลูกหลานนะ เอาตอนนี้ไปรับพรบัดนี้ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปวัต สิโต สัพพเว ระ กันโต เนบัวโต จาตุวังภาวะส ปิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขี ยุโก ภาวะอภิวันทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโน จัน ตารโอ ธรรมาวัฏ ทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ วตาสัพพพุทธา นุภาเว นัสทธาโส ทิภาวัน ตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมา นุภาเว นัสทธาโส ทิภาวัน ตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเว นัสทธาโสทิ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และ e-book รับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และติดตามข่าวสารงานบุญจากวัดป่านาคำน้อย โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ หลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา